เรียกว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผลงานของน้องสองวิภาวีศรีทองนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราที่ไปสร้างปรากฏการณ์ในวงการวอลเลย์บอลลีกของเกาหลีใต้นะครับโดยการนำทีมต้นสังกัดเนี่ยเก็บชัยชนะ 9 นัดรวดเป็นจ่าฝูงของตารางแถมล่าสุดเนี่ยยังล้มเอาชนะทีมของคิมยอนคยองเจ้าแม่ของวงการวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ได้แบบสุดมันเลยทีเดียวล่าสุดฮือฮาหนักขึ้นไปอีกนะครับเมื่อสื่อของเกาหลีใต้นะครับพาเหรดกันเล่นประเด็นสุดฮือฮาเพราะว่ามีบทสัมภาษณ์ของผู้เล่นในทีมฮุนไดที่ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของน้องสองวิภาวีศรีทองเนี่ยเป็นคนเกาหลีเกิดอะไรขึ้นพร้อมกับเปิดข้อมูลความครบเครื่องของเธอที่ทำให้โค้ชฮุนไดยังต้องยอมรับเลยว่าเธอคือนักวอลเลย์บอลหญิงไทยที่อยู่เบื้องหลังการไร้พ่ายของทีมณปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาเล่ากันนะครับรวมไปถึงกรณีฮือฮาอาเซียนครับเอาแล้วครับเวียดนามเตรียมแผนลุยลีกเกาหลีหลังจากที่โคโววีลีกเปิดทางให้หลายชาติเข้าร่วมในครั้งนี้นะครับโดยสื่อวิเคราะห์ว่าจะส่งสตาร์หัวกะทิไปร่วมก็ได้ไม่ว่าจะเป็น 4T หรือตู้เย็นเป็นไปได้หรือไม่เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์ Big Champ แบบนี้ครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับ Big Champ หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมกลายเป็นกระแสที่โอ้โหน่าสนใจสุดๆเลยครับสำหรับตัวของน้องสองวิภาวีศรีทองโดยเฉพาะใครที่ได้ติดตามนัดล่าสุดของเธอในการดวลกับ Pink Spider ครับการปะทะฝีมือกันกับเจ๊คิมยอนคยองเนี่ยกลายเป็นที่พูดถึงมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสถิติหลังเกมของน้องสองวิภาวีเนี่ยโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดานะแม้ว่าทีมเนี่ยจะขาดตัวเซตเตอร์ ตัวหลักอย่างคิมดาอินไปนะครับหลายคนก็คิดว่าไม่น่าจะรอดแต่อย่างไรก็ตามนะครับการมาของคิมซารังเซตเตอร์ที่เพิ่งจบม.ปลายเนี่ย แล้วทำผลงานได้น่าประทับใจนะเซตได้ถึง 10.25 ไม่ธรรมดานะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สื่อของเกาหลีรายงานก็คือผลงานของกลุ่มผู้เล่นโควต้าต่างชาติที่เฮ้ยทำผลงานได้ดีอย่างโมมาเนี่ยกดไป 24 แต้มนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยแล้วก็ฮโยจินเนี่ยก็ผลงานไม่ธรรมดา15 แต้มแต่สิ่งที่ทำให้ตัวของวิภาวีสีทองกลายเป็นที่พูดถึงเยอะกว่าคนอื่นๆก็คือ เธอเนี่ยมีสถิติที่ครบเครื่องมากๆเลยนะนับตั้งแต่จากที่ย้ายมาเล่นให้กับทางฮุนไดเนี่ยตัวของน้องสองเนี่ยเรียกว่าไม่ได้เด่นแค่เกมรุกอย่างเดียวคือเกมรุกอะเธออาจจะตบไม่เยอะถึง300หลัก300ลูกหรอกว่ามีนักกีฬาหัวเสาอยู่แล้วแต่ว่าตัวของวิภาวีเนี่ยกลายเป็นนักกีฬาที่เรียกได้ว่า เล่นบอลแรกได้ดีนะครับแล้วก็ขุดบอลขึ้นมาได้ดีมากประสิทธิภาพของเธอสูงแบบรอบด้านรุกก็ได้รับก็ได้นี่คือไม้ตายของเธอเลยที่ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของฮุนไดอย่างแท้จริงเรื่องนี้นะครับไม่ได้ยืนยันแค่รายงานสถิติข้อมูลเท่านั้นเพราะหลังจบเกมเนี่ยตัวโค้ชของฮุนไดเองเนี่ยก็ออกมาพูดแบบตรงๆนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับโค้ชคังแกบอกว่าทีมชนะ9นัดติดบรรยากาศตอนนี้มันยอดเยี่ยมมากนะแล้วต้องยอมรับว่าแต่ละคนเนี่ยทำบทบาทได้ดีรักษา สมดุลของทีมได้ดีโดยเฉพาะในส่วนของวิภาวีเล่นดีขุดดีนะครับแล้วยังเป็นศูนย์กลางของทีมด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโจมตีการบล็อกบอลโค้ชเนี่ยยังพูดเลยว่าตัวของน้องสองเนี่ยเข้ามาแก้วิกฤตเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ดีนะครับนะแล้วก็กลายเป็น ตัวสำคัญที่ทำให้ทีมฮุนไดบินสูงอยู่ณปัจจุบันนั่นเองนะครับ ซึ่งโค้ชว่าคุยถึงวิภาวีในแง่บวกแล้วเนี่ยโอ้โหแต่คนที่ผมชอบบทสัมภาษณ์ของเธอมากๆก็คือตัวของฮโยจินนะครับฮโยจินเนี่ย พูดถึงน้องสองได้อย่างน่าสนใจคือเธอเกริ่นว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้ทีมแข็งแกร่งก็คือเรื่องของความสมดุลการสื่อสารฉันคิดว่าทีมเนี่ยสื่อสารกันได้ดีนะแล้วทุกคนเนี่ยพยายามปรับตัวเข้าหากันได้อย่างชัดเจนแม้กระทั่งผู้เล่นโควต้าต่างชาติอย่างโมมาที่ตอนแรกอันเนี้ยเดี๋ยวอาจจะดูพูดน้อยๆหน่อยแต่พอเธอพูดแล้วก็สื่อสารกับทีมเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเป็นเชิงบวกมากๆเลยทีเดียวฮโยจินยังแอบแซวนะครับว่า วิภาวีสีทองนะครับผู้เล่นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเนี่ย ปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็วนะบางทีบางครั้งฉันคิดว่า ตัวของวิภาวีเป็นคนเกาหลีด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตัวของวิภาวีเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะเข้ากับทีมได้แบบไร้รอยต่อแบบเหลือเชื่อมากๆเลยนี่คือสิ่งที่มันทำให้ทีมฮุนไดประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับโอ้โหเรียกว่ากระแสดีฮือฮาสุดๆเลยก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของนักกีฬาโควต้าเอเชียร้อนแรงจริงๆสื่อเกาหลีเล่นทุกวัน เพราะว่า พอเริ่มใช้นักกีฬาโควต้าเอเชียเนี่ยในลีกก็เริ่มเห็น เรียกว่าศักยภาพของนักกีฬาเอาชัดๆอย่างเมกาวาตีเนี่ยก็คือฮามากเกาหลีเนี่ยปลาบปลื้มสุดๆนะครับไม่คิดว่านักกีฬาจากชาติในย่านอาเซียนเนี่ยจะเป็นตัวรุกที่ทำคะแนนได้เด็ดมากที่สุดในบรรดากลุ่มผู้เล่นโควต้าอาเซียนนะซึ่งถ้าไม่นับเมกาวาตีในเรื่องของตัวรุกเนี่ยผู้เล่นไทยถือว่าโดดเด่นมากนะถ้าไปดูเรื่องสถิติเอาเราเห็นแล้วว่ากระแสพรพรรณ fever เนี่ยมันชัดเจนมากๆวันนี้พรพรรณกลายเป็นเซตเตอร์นะครับมืออันดับต้นๆของเกาหลีใต้ที่รู้จักกันในวงการเกาหลีกันแบบทั่วหน้าเลยทีเดียวซึ่งน้องสองเองก็ได้รับการพูดคุยในเชิงนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฟอร์มของเธอเนี่ยคงเส้นคงวามากๆนะครับใครที่ได้เห็นก็จะรู้เลยว่ามันสุดยอดจริงๆทำให้นะตอนนี้นะครับประเด็นเรื่องของโควต้าเอเชียเนี่ยน่าจะตอบโจทย์เกี่ยวกับวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้มากที่สุดณตอนนี้นะครับจนกระทั่งมีอัปเดตยืนยันออกมาว่าทางโคโวหรือสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีเนี่ยได้มีการเพิ่มในส่วนของชาติที่มีโอกาสจะได้มาเล่นในเกาหลีนะครับอย่างที่เรารู้เราทราบก่อนหน้านี้เนี่ย10 ประเทศเท่านั้นนะ ก็คือในส่วนของชาติในย่านอาเซียนไทยฟิลิปปินส์อินโดมาเลเซียเมียนมา รวมไปถึงมีญี่ปุ่นมองโกเลียไต้หวันและก็ฮ่องกงด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่พอมีการเพิ่มจาก10เป็น60กว่าประเทศเนี่ยประเด็นนี้นะครับน่าสนใจสุดๆเพราะว่าสื่อเวียดนามมั่นใจเลยครับว่าพอได้เห็นผลงานของกลุ่มนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นพรพรรณวิภาวีโมเมธนัชชาแล้วยิ่งได้เห็นฟอร์มของเมกาวาตีผู้เล่นอินโดนีเซียแล้วเนี่ย เวียดนามตั้งใจเลยครับว่าประกาศก้าวเลยเตรียมจะส่งนะครับนักกีฬาของตัวเองไปสะเทือนเกาหลีแน่ๆจากรายชื่อที่มีการเปิดเผยออกมาครับนะมีการพูดถึงโฟทีทานทิทานทุยนะครับแล้วก็มีการพูดถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามหลายๆคนที่มีโอกาสจะไปในครั้งนี้แต่ที่ผมสะดุดตาจากแฟนๆของเวียดนามมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับตัวของ บิกเตียงหรือน้องตู้เย็นนะครับที่ทางเวียดนามมั่นใจสุดๆเกี่ยวกับเคสนี้ เล่าแบบนี้ก่อนนะครับสื่อเวียดนามเนี่ยถึงขั้นยืนยันการันตีว่าพื้นฐานและกระบวนการของนักกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยมันพิสูจน์ได้นะว่าเจ๋งจริงจากผลงานของทีมชาติทั้งในระดับภูมิภาคและในระดับนานาชาตินอกจากนี้เนี่ยนะตัวของนักกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยยังได้รับความสนใจจากลีกต่างประเทศเยอะมากนะแต่ก็ไม่ได้ไปหรอกนะครับเพิ่งจะออกไปเล่นที่ญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยที่เป็นแบบเป็นพันธมิตรกันเนี่ยแล้วก็มีโครงการเยอะแยะมากมายสิ่งหนึ่งที่ สื่อของเวียดนามบอกชัดเจนก็คือนักกีฬาเวียดนามเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงนะแต่ปัญหาใหญ่ก็คือณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีแมวมองเข้ามาสอดส่องอย่างแท้จริงทำให้ได้รับโอกาสน้อยนิดจากชาติอื่นๆ <laughs> แล้วตู้เย็นล่ะจะเล่นได้หรือไม่เรื่องนี้นะครับไม่ต้องพูดเยอะเลยผมวิเคราะห์เองยากนะครับมากเลยถ้าเป็น 4T เนี่ยเฮ้ยมีโอกาสทานที่ทานทุยว่าเวียดนามเองเขาเล่นประเด็นว่าหูวันนี้ลีกเกาหลีกำลังจะจ้างโควต้าเอเชียด้วยการเพิ่มเงินนะจากแสน US เนี่ยอาจจะไปสูงสุดถึง 150,000 US เพื่อเป็นแรงผลักดันให้กับนักกีฬาต่างชาติในดินแดนโคเรียเลยแต่สำหรับเคตู้เย็นเนี่ยผมพูดเลยวิเคราะห์เลยไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าแฟนๆเวียดนามก็ดันเหลือเกินว่าอยากให้ตู้เย็นมาเล่นเกาหลีบ้างเพราะเก่งมากอะไรเงี้ยไอ้เก่งก็เก่งแต่ว่าความคลุมเครือและความสงสัยนี่สิ ถ้ายังไม่สามารถนะครับพิสูจน์ทราบได้ว่าตกลงแล้วตู้เย็นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยการที่จะไปเล่นยังลีกต่างประเทศคงจะเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าเล่นที่เวียดนามยังเจอข้อครหาเลยแล้วถ้าจะต้องออกมาเล่นในลีกของเกาหลีใต้ผมพูดเลยว่าคงจะเป็นเรื่องยากมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับทั้งเรื่องของน้องสองวิภาวีสีทองแล้วก็เรื่องวาวุ่นนะครับของโควต้าเอเชียที่เรียกว่าตอนนี้เวียดนามปักหมุดแล้วครับจะไม่เล่นในเกาหลีไม่รู้จะเป็นไปได้หรือไม่นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มเข้ามาเลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ